ขออนุญาตแขนเป็นอะไร
ป่วยไปนอนให้น้ำเกลือริ่มเลือดมันแข็งอ๋อเขาไม่ดู
อืม ครับ นานยังครับเป็นมานานยัง
ปี45ค่ะ
แล้วใช้ชีวิตได้ปกติ
ค่ะ
สุดยอดมากโอ้ยแต่เห็นกำลังใจดีแล้วผมก็ดีใจนะ ยังไงก็สู้ๆนะครับ
ป้าสู้ทุกอย่าง
ผมดีใจมากเลยที่กำลังใจดี
สู้ ป้าไม่ท้อทำอะไรป้าไม่ท้อ
ครับมีอะไรให้ตำรวจช่วยเหลือ
ป้าบอกว่าแม่ช่วยหยุดคุยเหรอ
ประสานไปนะครับ
หนูอยู่ไหนกันล่ะลูก
อยู่นครหลวงนี่แหละครับ
ให้ถ้าอยากให้ช่วยเหลือ คุณป้าอยากขอจักรยานที่เป็นสามล้อสักคันได้ไหมคะ
เป็นสามล้อสักคันเหรอ
จ้ะ
เอาอย่างนี้เดี๋ยวผมจะรับเรื่องไว้
เฮ้ย ค่ะ
แล้วถ้ามีโอกาสได้ช่วยเหลือเดี๋ยวมาช่วยเหลือ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
เป็นยังไงครับจักรยานได้ยัง
ได้แล้วนี่ไง สีน้ำเงินด้วยโอ้ถูกใจ
นี่ครับก็มี พี่ๆในโซเชียลสนับสนุนจักรยานมา
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรครับ
มะโคกไม้ไผ่เขาไปกันฟืน
อุ๊ยขออนุญาตแขนเป็นอะไร
ป่วยไปนอนให้น้ำเกลือริ่มเลือดมันแข็งอ๋อเขาไม่ดู
อืม ครับ นานยังครับเป็นมานานยัง
ปี45ค่ะ
แล้วใช้ชีวิตได้ปกติ
45
ค่ะ
สุดยอดมาก เก่งมากครับ
ขี่จักรยาน
โอ้ย แต่ยังไงก็ดูให้ปลอดภัยนะ
ค่ะ
โอ้ยแต่เห็นกำลังใจดีแล้วผมก็ดีใจนะ ยังไงก็สู้ๆนะครับ
ป้าสู้ทุกอย่าง
ผมดีใจมากเลยที่กำลังใจดี
สู้ ป้าไม่ท้อทำอะไรป้าไม่ท้อเสียค่ะ
ครับ แต่ยังไงร่างกายยังไงขอกำลังใจดีไว้ก่อน
จ้า ทุกคนให้กำลังใจเพื่อนฝูงพี่น้องให้กำลังใจ
ครับ
ขอบคุณมากนะคะที่เป็นกำลังใจ
ครับยินดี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 ครับที่ต้องขอบคุณที่กำลังใจดี
อ่ะแล้วกลับแค่นี้กันเหรอคุณ
ตัวทั้งพื้นที่เลยครับ
โอ้นี่มาขอไม้ไผ่สารวัตรเนตรเขาเนี่ยเขาออกพอดี
ครับ อ๋อบ้านสารวัตรเนตรเหรอ
ค่ะ
ใช่เนี่ย
อ๋อ
นี่เนี่ยกำลังออกรถเนี่ย
เนี่ ยเขากำลังออกรถเนี่ย
โอเค โอ้ยแต่ผมเห็นแขนแล้วยังขนลุกอยู่เลย แล้วมีลูกมีอะไรไหม
นี่ค่ะ
ลูกดูแลได้อยู่
ค่ะดูแลอย่างดีค่ะ
โอเค
ลูกหลาน
เขาก็จะดูแข็งแรงมากนะ
ไม่ดีตรงนี้แหละค่ะ
71 แล้ว
เป็นที่แล้ว
หัวเข่าค่ะหัวเข่าเสื่อม
บ้าก็ 69แล้ว
โอเค
โอ้ยห่างกัน2 ปี
มีอะไรให้ตำรวจช่วยเหลือ
ป้าสารวัตรเนตรเนี่ยหยุดคุยเหรอ
ประสานไปนะครับ
หนูอยู่ไหนกันล่ะลูก
อยู่นครหลวงนี่แหละครับ
ให้ถ้าอยากให้ช่วยเหลือ คุณป้าอยากขอจักรยานที่เป็นสามล้อสักคันได้ไหมคะ
เป็นสามล้อสักคันเหรอ
จ้ะ
อืม
เอาอย่างนี้เดี๋ยวผมจะรับเรื่องไว้
เฮ้ย ค่ะ
แล้วถ้ามีโอกาสได้ช่วยเหลือเดี๋ยวมาช่วยเหลือ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
เนาะ
บ้านอยู่ตรงโน้นนะคะเนอะ
ตรงไหนฮะ
ครับ
ตรงบ้านกำแพงสูงๆอะค่ะ
แล้วนั่น รถหมวดเนี่ยถึงพอดีเลยนั่นน่ะ
แล้วคนนี้ยายชื่ออะไรนะ
ชื่อสังเวียนชุ่มใจค่ะ
สังเวียน
โอเคเดี๋ยวยังไงไม่รบกวนแล้วก็เรื่องจักรยาน เดี๋ยวตั้งใจจะหามาช่วยให้ดีที่สุดแต่ยังไงไม่รับปากนะ
ค่ะ ค่ะ
เนาะแต่ว่าเดี๋ยวจะลองไปปรึกษาพี่ๆเพื่อนๆดู
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ไปขอตัว
ค่ะ
ขอบคุณมากครับสู้ๆนะสู้ๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไปไม่รบกวนเวลา
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะโชคดีนะคะ
ขอบพระคุณมาก ครับครับ ครับคือสามล้อเนี่ยเป็นแบบปั่นนี่แหละ
จ้าสามล้อทีแต่เป็นสามล้อ
คือเราใช้เท้าปั่นแล้วว่ามีสามล้อแล้วก็ที่มีแบบ
ค่ะ สามล้อแล้วมันมีตะกร้าข้างหลัง
อ๋อ
แล้วช่วยเหลืออยู่ที่วัดด้วยไงลูก
ครับ
ขอบพระคุณมากค่ะขอบพระคุณค่ะ
โอ้ยินดีครับยินดียินดีจะพยายามหามาช่วย
ค่ะ
ให้ได้มากที่สุด
ค่ะ
ไปไม่รบกวนเวลา
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะโชคดีนะคะอย่าเจออุบัติเหตุขอให้มีความสุข
ขอบพระคุณมากครับสู้ๆนะ
ความเจริญเจริญในหน้าที่การงาน
<laughs> ครับ โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
ให้ได้ในพันเร็วๆ
ยัง ไงเป็นห่วงหนูแล้วเป็นห่วงตัวเองด้วยนะ
ค่ะค่ะ
ดูขับรถขับลาให้ดี
ระวังระวังรถใหญ่มาป้าจะต้องลง
ๆได้ช้าๆไว้ก่อนดูหน้าดูหลังดีๆครับใช่ลมมัน
เพราะว่า พอรถใหญ่มันดูด
ใช่ใช่
ดูดเข้า
ปุ๊บเข้าไปก็เรียบร้อยเลย
โอเคสู้ๆนะครับ
ค่ะค่ะค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
อ่ะรัด สวัสดีครับ
ค่ะ
เป็นยังไงครับจักรยานได้ยัง
ได้แล้วนี่ไง
โอ้สวยมากสีน้ำเงินด้วยโอ้ถูกใจ
นี่ครับก็มี พี่ๆในโซเชียลสนับสนุนจักรยานมา
ค่ะ
อยู่โรงพักไหนคะเนี่ย
เด็ก
เป็นเพื่อนหมดกล้อง
เด็กแซว
ฮะอยู่โรงพักไหนคะ
อยู่นครหลวงครับ
เด็กแซวก็ใหญ่เลยยาย
นี่ครับ
ค่ะ
เวียนยายเวียนไปลักไม้เขาตำรวจจับเหรอ
<laughs> ปั่นได้ไหม
อ๋ออยู่นครหลวงเหรอ
ได้ค่ะแต่ว่าต้อง ลองหัดซ้อมก่อนเพราะว่า
อืม โอเค
อ๋อรู้จักกับกล้อง
ใช่ครับ น้องก็มีพี่ๆในโซเชียลที่หลุดลงไป
ค่ะ
เขาก็ร่วมสนับสนุน
เอารับแล้วก็ถ่ายรูปสิคะ
ไม่เป็นไรไม่ต้องถ่าย
ก็อยากให้ถ่ายอะจะได้ไปโอ้โหตำรวจน้ำดีอะ
เดี๋ยวถ่ายสุด
ถ่ายรูปหน่อยรับแล้ว
ถ่ายสุด รัดมาด้วยกันก็ได้
รับ เออ
ลงโซเชียล
ฝากถ่ายหนูได้ไหม
ถ่ายไม่เป็นไม่เป็นเลยยายไม่เป็นอะไรสักอย่าง
ถ่ายเป็นไหม
ลงโซเชียลลงโซเชียล
เดียว
เอาง่ายๆเอาง่ายๆเอาไวๆไม่เป็นไรไม่ได้ทางการอะไร
ก็ให้ก็อยากจะให้ลงโซเชียลอะ
<laughs> โอเค
ลงไป
ลงว่าโอ้โหตำรวจนครหลวงใจดี
ไป เท่านี้แหละ
อีก
อันนี้ปรับได้ปรับขึ้นปรับลงได้
ค่ะ ค่ะค่ะ
ดูให้เหมาะ
ค่ะ
แล้วก็อันนี้แกะเอาเลย
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
หวังว่าจะดีขึ้นนะ
ขอบพระคุณอย่างสูงค่ะขอให้เจริญในหน้าที่การงาน
<laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอให้ท่านขึ้นเร็ว
ผล ให้ได้ยศในพันกันเร็วๆ เงินเดือนขึ้นเยอะๆ
ไปผมไม่รบกวน
ค่ะ ค่ะ
ยังไงก็สู้ๆนะสู้ๆนะครับสู้ๆนะ
ค่ะสู้ค่ะสู้ค่ะสู้ค่ะตะกี้จักรยานคันเนี้ยขนปืนเขาให้มา
อืม อืม ครับ
เผาถ่านใช้
อืมโอเคไม่รบกวนเวลาขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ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 
ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
พี่เก่งขอบคุณมากครับ ไป
ผ่านไปผ่านมาท่านได้นะ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
เข้าบ้านได้นะ
ไปขอตัวนะครับ
มาบ่อยๆเดี๋ยวห
สู้ๆนะครับสู้ๆนะครับไปบ๊ายบาย
นู
ทุกคนสู้ๆเลยนะ
มาบ่อยๆมาบ่อยๆมาตรวจบ่อยๆ
สู้ๆอยู่แล้วลูก
ได้ครับได้ไปขอตัวไม่รบกวน
จ้าค่ะ
มา
<laughs> ไปได้ครับ
จ้า ขอโชคดีโชคดี
ถ้ามันต่ำไปปรับเบาะนะ
ค่ะ
โอเค
โชคดีค่ะโชคัด
คร บ
ี